โอ้ น้ำตกสวยวิวดี ข้างหลังแจ่มเลย สวยมาก แต่ว่าเขาบอกให้เล่น โอ้วิวดี วิวสวย นะครับ โอ้ช่วงช่วงเดือน อ่า สิงหาสิงหากันยาตุลาสามเดือนนี้เป็นเดือนที่ อ่าน้ำตกนี้มีน้ำแล้วก็สวยมากนะครับ เบิ่งวิวด้านหลังของรถแบบ แจ่มเลยแหละ เหมาะสำหรับมาเที่ยวพักผ่อน ค่าเข้ามากับผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาทนะครับ เด็กไม่เก็บนะครับรถคันละสามสิบบาท เอาเนื้อย่างเข้ามานั่งกินได้ แต่ว่างดเครื่องดื่มนะครับผม ไปแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมไปแล้วครับผม